วันนี้จะทำแกงผักกาดใส่ไก่นะครับไก่เป็นไก่บ้านนี่น้ำพริกตำเรียบร้อยอันนี้ไก่เขาก็สับมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะ คั่วไก่ให้หอมๆแล้วก็ทำน้ำซุปไว้ก่อนโอเค ใส่น้ำมันนิดนึง วันนี้คาดว่าน้ำคาดว่าผักกาดจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะใส่ น้ำพริกเยอะๆไปเลย
อ๋อแซ่บๆนะคะ
แซ่บ ใส่หมดไปเลย
โอ้โห
ครับใส่หมดไปเลยครับ นี่นะครับ วิธีวิธีทำไม่ให้มันติดกระทะนะครับ เพราะเราเราจะแกงในนี้เลยเพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องเสียเวลา คั่ว ช่วยหอมไฟอ่อนนะครับไฟอ่อนก่อน นี่นะครับไฟอ่อน ท้ายนะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอามะแขวนใส่ไปในน้ำพริกแต่ของผมทำเนี่ยผมจะตำมะแขวนกับกระเทียมเก็บไว้ก่อน เอาไว้ใส่ตอนท้ายครับ พอน้ำพริกเริ่มหอมมาแล้วครับ เริ่มเราอาจจะใกล้จะจามแล้วนะครับก็ใส่ไก่ครับ ใส่ไก่ ไก่เขาก็เตรียมให้เยอะมากนะครับเนี่ย ผมว่าจะใส่สักครึ่งเดียว ครับ ใส่วันนี้นะครับ ใส่แค่นี้พอ ตับมาหน่อย เครื่องในหน่อย ครับ คั่ว คั่วให้มันเข้ากัน คั่วให้จนจนไก่เนี่ย มันจะหดตัวลงนะครับเนื้อไก่จะหดตัวลงแล้วก็ จะหายคาวก่อนเราก็ค่อยเติมน้ำซุป ตาก็จะเป็นอย่างนี้เราจะเน้นผักนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ไฮไลท์จะอยู่ตรงนี้ปิดไฟได้เลยนะครับ จึ๊บ แล้วก็เอามะแขวนอยู่ไหนเอ่ย แขวนมาแล้วมะแขวนนี้ตำกับกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่เราปิดไฟแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยแล้วก็คน
หอมมากเลย
มันจะหอมตรงนี้
หอมมากเลยค่ะหอมสุดๆเลยค่ะ
เพราะถ้าเราตำใส่ในเครื่องแกงมันก็จะหอมในระดับหนึ่งมันก็จะโดนความร้อนแล้วมันก็จะ กลิ่นมันจะหายไป ตอนนี้กลิ่นมะแขวนมันจะอยู่ในนี้ เราปิดไฟแล้วแล้วก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องปิดฝานะครับถ้าปิดฝาผักจะเปลี่ยนสี จะเป็นจอประกาศไป โอเค